สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งไอดอลนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยกระแสแรงมากๆ ก็มักจะมีการพูดถึงอยู่ตลอดเลยสำหรับวินเทอร์นะคะ แห่งวง aespa นั่นเอง ถ้าพูดถึง aespa เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ พวกเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจากค่ายใหญ่อย่าง เอส เอ็ม Entertainment นะคะ แฟนๆเนี่ยก็ให้ความสนใจตั้งแต่เปิดตัวอยู่แล้ว แล้วพอพวกเธอเนี่ยนะคะ เปิดตัวออกมาเรียกได้ว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็ทำให้พวกเธอเนี่ยนะคะฮิตแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ เพลงเนี่ยก็ฮิตติดชาร์ตตลอดเลย แล้วก็สำหรับวินเทอร์เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ ดูเหมือนว่าในตอนแรกเนี่ยนะคะ เธอก็จะได้รับความสนใจมากๆ หลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็มองไปถึงว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายกับรุ่นพี่นะคะ อย่าง Girl Generation บางคนเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเธอเนี่ยมีความคล้ายกับแทยอน หรือว่าบางคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยคล้ายกับเจสสิก้านั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลย ที่มีเสน่ห์มากๆตั้งแต่ตอนแรกเปิดตัวที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึง แต่ว่าถ้าจะพูดถึงความสามารถของวินเทอร์แล้วเนี่ย เธอเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถที่โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของทักษะการร้อง vocal ของเธอนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่สามารถร้องเพลงได้ดีมากๆ แฟนๆเนี่ยก็มักจะชื่นชม ไม่ว่าจะเป็นท่อน high note หรือว่าท่อนอะไรต่างๆเนี่ยเธอก็สามารถทำได้ดีนะคะ ก็อย่าง stage ที่แบบว่ามีการแบบว่าหลังจากที่รับรางวัลตามรายการเพลงเสร็จเนี่ยก็จะมีการร้องเพลงนะคะ ก็ได้เห็นถึงการร้องสดของเธอตอนนั้นเนี่ยแฟนๆเนี่ยก็ชื่นชมมากๆเลย จนทำให้คลิปนั้นเนี่ยกลายเป็นคลิปไวรัลเลยนะคะสำหรับวินเทอร์ แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เหมือนว่าจะมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับแฟนๆก็ได้มีการตั้งกระทู้พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยวินเทอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของวงแล้วก็ Gen สี่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าด้วยความที่กระแสของเธอเนี่ยก็มาแรงแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ต่างพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างกระทู้พันทิปเองเนี่ยก็มักจะมีกระทู้ที่พูดถึงเธออยู่เกือบทุกวันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในความสนใจและแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันอยู่เยอะมากๆสำหรับการที่จะมองว่าเธอเนี่ยเป็นตัวท็อปของวงในตอนนี้หรือเปล่าเนี่ยส่วนมากนะคะความคิดเห็นของแฟนๆเนี่ยก็มองว่าตอนนี้เนี่ยเธอน่าจะเป็นตัวท็อปของวง ก็เหมือนว่าทีแรกเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็มองว่าคาริน่าแล้วก็วินเทอร์เนี่ยดูจะเป็นคนที่โดดเด่นมากๆของ aespa นะคะ หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกับเธอมากๆ แล้วอย่างตอนที่วินเทอร์เนี่ยนะคะก็ได้เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวผมสั้น ในตอนนั้นเนี่ยทำให้แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบแล้วก็พูดถึงวินเทอร์กันอยู่เยอะมากๆเลย แล้วก็อย่างโปรเจกต์ล่าสุดนะคะที่ทั้งคาริน่าแล้วก็วินเทอร์เนี่ยก็ได้เข้าร่วมนะคะใน Girl on Top นะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์พิเศษของทาง เอส เอ็ม Entertainment ที่ได้รวบรวมนะคะเอาไอดอลใน เอส เอ็ม เนี่ยมาทำโปรเจกต์ร่วมกันก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าจะพูดถึงกระแสของวินเทอร์เนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่กระแสแรงจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยอด fancam ยอดไลค์รูปใน Instagram นะคะ หรือว่าจะเป็นยอดอะไรต่างๆเนี่ยวินเทอร์เนี่ยเธอก็มักจะได้ยอดที่แบบว่าสูงมากๆเลยนะคะ รวมทั้งแบบว่าความนิยมในบุคคลที่มักจะมีการจัดอันดับกันเนี่ยนะคะวินเทอร์ก็ถือได้ว่าอยู่ในอันดับที่สูงมากๆ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มาแรงจริงๆนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยมีการพูดถึง แล้วใน Gen สี่ เองเนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าสมาชิกของวง aespa เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะโดดเด่นมากๆในนี้นะคะ อย่างวินเทอร์เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นตัว top ของ Gen สี่ เลย แฟนๆเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยมาแรงจริงๆ แล้วก็ถ้าจะให้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นตัว top ของวงหรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันนะคะ รวมทั้งใน Gen สี่ ด้วย เพราะว่าด้วยกระแสด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วยังมีการพูดถึงด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าสามารถตกเอาคนเข้าด้อมได้เยอะมากๆ เพราะว่าไม่ว่าใครเนี่ยนะคะที่ได้ติดตามก็จะเห็นถึงเสน่ห์ของเธอนะคะ รวมทั้งความสามารถของเธอด้วยทำให้หลายๆคนเนี่ยมาติดตาม aespa แล้วก็ชอบ aespa มากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงวินเทอร์เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการตั้งกระทู้กันนะคะ พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเธอเนี่ยเป็นตัว top ของวงแล้วก็ Gen สี่ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่แฟนๆเนี่ยก็พูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงว่าวินเทอร์เนี่ยเป็นตัว top หรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ